วันนี้ก็มากรีดยางนะครับ ต้นยางมันก็ชุ่มเนาะครับ แต่ว่ามันก็พอกรีดได้อยู่นะครับ ก็ค่อยกรีดไปนะครับ เพราะว่าคันบ่กรีดพัดมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วเด้เนาะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ นี่แหละครับ กรีดเสร็จแล้วน้ำยางก็ไหลถี่นะครับ ยางตัวนี้มันออกนะครับ คันบ่หาแนวมารองไว้อยู่ทางล่างก็เหี่ยถิ่มนะครับ อันนี้ก็สำรองไว้นะครับ เวลามันเต็มถ้วย มันก็สิไหลลงมา มันก็สิมาค้างอยู่ที่ตัวรองรับนี้นะครับ แต่มันก็ออกสมต้นมันนั่นแหละครับ เพราะว่าต้นมันก็ใหญ่เนาะครับ แต่ว่าจะผ่านหรือไม่ อันนี้ก็ยังตอบบ่ได้เด้อครับ เพราะว่าฟ้ามันก็มืดอยู่หั้นนะครับ ก็ดูพยากรณ์ก็ว่าบ่มีฝนหั้นแหล้วครับ แต่ว่าแท้จริงก็สิแน่นอนบ่หรือบ่แน่นอนก็ยังตอบบ่ได้เนาะครับ ก็เสี่ยงดูนะครับ ว่าสิผ่านหรือบ่ผ่านนั่นแหละครับ ก็อยู่บ้านสวนนี่แหละครับ มากรีดแปลงนี้นะครับ เพราะว่าวันที่ 7 ก็รวมลานเนาะครับ วันที่ 8 ก็ขายนะครับ ได้น้อยได้มากก็สิเก็บไปขายนำหมู่ทั่วเนาะครับ ฮอดมื้อขายนะครับ เพราะว่ามันสิกรีดไปมื้อใดก็มีแต่ตกกับตกนะครับ แต่วันนี้ก็ตกคือกันนั่นแหละครับ แต่มันหากตกแต่ตอนกลางคืนพุ้นนั่นแหละครับ พอแจ้งมาก็ต้นยางมันพอกรีดได้ก็เลยกรีดนั่นแหละครับ ก็ค่อยกรีดไปนั่นแหละครับ คันเฮาสิกรีดเร็วๆ มันก็บ่เข้านะครับ มันบ่เข้าถ้วย บ่เข้าลิ้นนะ กรีดแล้วเราก็ต้องรอดูว่ามันไหลเข้าลิ้นให้บ่เท่านั้นแหละครับ พอมันไหลเข้าลิ้น ก็ย่างไปต้นใหม่นะครับ ก็กรีดแบบนี้แล้วครับ กรีดยาง ต้นยางซุ่มเนาะครับ วันนี้ก็ใจเกินร้อยแหละครับ 50-50 นะครับ ได้หรือไม่ได้ ก็เสี่ยงดูแหละครับ ดูการไหลของน้ำยางนี้ก็คืออยู่เด้ครับ คือฝนสิตกอยู่หั่นนะครับ น้ำยางมันไหลถี่จั่งซี้หั่น ซาแต่เก่าฝนตกนะครับ แต่ว่าตกค่อยตกแฮงก็สิลุ้นเอานะครับ กรีดเสร็จแล้วก็สิบ่หนีดอกครับ ก็สิอยู่เฝ้าอยู่นี่แหละครับ ทีท่าบ่ดีก็สิหยอดไว้ก่อนหั่นแหละครับ พอค่าฝนบ่ตกก็มาหยอดอีกเป็นรอบที่สองหั่นแหละครับ อาศัยหยอดหลายครั้งหั่นแหละครับ คลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ